หนึ่งครั้งแล้วสองครั้ง ดุกดิกอีกครั้งหนึ่งสามครั้งมาลูเดียสขอ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกมผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลยเพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมายบอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดมานานกว่า ห้า ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาติทิ้งทวนโคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพสองละกันเนื่องจากว่า ไอ ดี หลักของผมผมยังต้องการตัวตำแหน่งตัว damage ที่เป็นตัวของลูเดียสอยู่นะผมและผมต้องการตัวนี้มากๆเนื่องจากว่าความชอบส่วนตัวด้วยนะผมสำหรับเดือนนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาตามล่าตัวของลูเดียสกันเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็อย่างที่คนดูเห็นกันไปนะผมว่า ruby ของ ไอ ดี หลักตอนนี้ก็ปาไปที่ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด ruby เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมคือผมไปรูดแพ็กเกจมานะผมเพื่อที่จะมาเปิดตามล่าโคลาโบในรอบนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมจะเปิดได้ตัวของลูเดียสสักตัวหนึ่งหรือเปล่านะผมอะสำหรับตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพนะผมก็ใกล้จะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมหลังจากนี้ก็ไม่มีตู้เพิ่มโอกาสแล้วนะผมก็จะเหลือแค่ตู้เพิ่มโอกาสรวมที่เพิ่มทั้งหมดทุกตัวแบบนี้เองนะผมอะก็ใกล้จะจบแล้วนะผมสำหรับโคลาโบในรอบนี้ซึ่งโคลาโบในรอบนี้นะผมจะจบเร็วกว่าปกตินะผมปกติแล้วจะจบแถวๆวันที่ยี่สิบเก้านะผมแต่ว่าโคลาโบนี้จบในวันที่ยี่สิบหกนั่นเองก็ถือว่าจบเร็วมากๆนะผมสำหรับใครที่ยังตามล่าอยู่นะผมก็ยังเหลือตั๋วกาชาจากภารกิจแล้วก็ยังมีจาก pass ด้วยนะผมถ้าใครที่สะสมแต้ม pass ครบก็น่าจะได้ตรงนั้นด้วยอันนี้ผมเป็นกำลังใจให้ละกันนะผมสำหรับคนที่ยังเปิดไม่ได้นะผมก็ขอให้เปิดได้ทุกคนละกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะผมว่า สองพันหนึ่งร้อย ruby ของผมจะเปิดได้ตัวของลูเดียสบึงโคลนสักตัวหนึ่งหรือเปล่านะผมมา ถ้าผมเปิดได้ลูเดียสแล้ว ruby ที่เหลือผมจะเอาไปโยกเปิดเกียร์ตามล่าเกียร์อาวุธโดนแน่นอนผมมามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้ตัวของลูเดียสหรือเปล่าผมสำหรับ ไอ ดี นี้ของผมเปิดได้ตัวของซิลฟี่กับตัวของอานานะโฮชิไปแล้วผมก็ยังขาดอีกสองตัวที่เป็นโคลาโบในรอบนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้อีกหรือเปล่าโอ้โหได้เป็นจอมเวทละอาไล่ไล่ฟิตผมโอ้โหก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันแหละสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ผมปั้นตัวนี้ max ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ได้มาอีกตัวนึงก็ถือว่าคุ้มแหละผมสำหรับเจ้าตัวนี้แต่ว่าตัวที่ผมต้องการมากที่สุดก็ต้องเป็นตัวของ อาลูเดียสบึงโคนโอ้โหได้เป็นเลนดิสรถขนแอปเปิลนะผมอ่ะก็เปิดมาตัวแรกผมสะดุ้งเลยนะผมทีแรกผมนึกว่าจะได้ตัวของลูเดียสนะผมแต่ที่ไหนได้ดันได้ภรรยาของลูเดียสมาโอ้โหได้เป็นฝาแฝดนึกว่าจะเป็นลิเนียกับเพอร์เซนานะผมอ่ะที่ไหนได้ก็เป็นฝาแฝดโคนี่นั่นเองโอ้โหคือมันเหมือนกันจริงๆนะผมเอาตรงๆคือมันเหมือนกันเลยแหละแต่ว่าติดตรงหนึ่งอย่างนะผมคือตัวนี้เป็นตัวโคนี่นะผมมาโอ้โหผ้าคลุมมาอีกแล้วโคนี่มาสองตัวติดเลยนะผมอ่ะหรือว่าจะเป็นสามตัวโอ้โหได้มูลหมูป่ารอบนี้ผมได้ฟิตไปแล้วโอ้โหคือโอ้โหได้แบบไม้มาอีกตัวหนึ่งนะผมอ่ะก็ถือว่าจบกันแล้วนะผมสำหรับรอบนี้ก็ได้ไม้มานะผมโอ้โหได้ชานฮีโร่มาอีกแบบนี้อ่ะรอบแรกผมได้เป็นฟิตมานะผมถือว่าประเดิมมาได้ดีเหมือนกันแหละแต่ว่าฟิตผมปั้น max ไปแล้วนะผมอ่ะก็ถ้าได้เยอะมากกว่านี้เดี๋ยวผมมีแผนว่าผมจะปั้นเป็นร่างเก้าดาว max พี ร้อยนะผมก็รอติดตามกันได้นะผมถ้าผมเปิดได้เยอะนะผมอ่ะมีโอกาสที่ผมจะทำเป็นตัว พี ร้อยเลยสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้แต่ว่าตอนนี้ผมต้องการลูเดียสนะผมเพราะว่าตู้นี้เป็นตู้เพิ่มโอกาสโอ้โหได้เป็นผ้าคลุมชมพูมาแต่ไกลเลยนะผมสำหรับตัวแรกมา ขอให้ได้หน่อยเถอะโอ้โหได้เป็นผู้มีเคามูลไอดีหลักนานๆทีผมจะเติมเปิดเรนเจอร์นะผมปกติผมเติมเปิดเกียร์แล้วผมมักจะเปิดได้แบบ คือไม่ได้อะไรเลยนะผมอ่ะสำหรับไอดีหลักได้กล่องการันตีก็ได้หกดาวแบบนี้มันมาหลายรอบเลยนะผมผมก็เลยรู้สึกท้อกับเกียร์นะผมผมก็เลยจะแบ่งเปิดนั่นเองโอ้โหเจสสิก้าปุโรหิตแบบนี้คือผมจะเกลือหรือเปล่าโอ้โหลูกเสือเมอรี่ผมต้องการเพียงแค่ตัวเดียวนะผมคือถ้าผมได้ลูเดียสผมจะไปยัดเกียร์เลยนะผมตอนนี้อ่ะได้เล่นน้ำโคนี่มาแบบนี้น่าจะรู้ชะตากรรมแล้วแหละอ่ะรถขนแอปเปิลเจ็ดดาวล้วนเลยนะผมตอนนี้อ่ะเจ็ดดาวมีอีกตัวนึงรอบนี้น่าจะเกลือที่สุดตั้งแต่ที่ผมเปิดมาเลยนะผมอ่ะก็ได้เป็นอันตามหนึ่งตัวนอกนั้นคือตัวเจ็ดดาวล้วนเลยนะผมมา ลุ้นกันต่อละกันตอนนี้เปิดไปแล้วรอบนี้ก็รอบที่สามนะผมใกล้การันตีแล้วนะผมมา ก็อยากจะได้มากๆนะผมสำหรับไอดีหลักถ้าได้เร็วเดี๋ยวเราไปเปิดเกียร์กันต่อเพราะว่าเกียร์เดือนนี้ผมเปิดได้เยอะมากๆผมคือผมเปิดแบบสี่สิบ แปดสิบบี้คือได้ทุกรอบเลยนะผมผมไม่รู้ว่าเป็นดวงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเฉพาะช่วงนะผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเพราะว่าผมเปิดผมไม่ได้ตั้งใจเปิดผมเอาตรงๆคือผมแบบกะเปิดเล่นๆด้วยซ้ำแต่ว่ามันดันได้เฉยๆนะผมอันนี้ก็แล้วแต่จังหวะด้วยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ถามว่าผมเปิดช่วงไหนที่เป็นเกียร์นะผมผมจะเปิดช่วงตอนเย็นๆเลยนะผมประมาณสองทุ่มถึงเที่ยงคืนพวกนี้ผมมักจะเปิดได้เกียร์นะผมแต่ว่าถ้าเป็นเรนเจอร์ก็จะเปิดตั้งแต่ตอนบ่ายสองนะผมอ่ะถึงสี่โมงเย็นประมาณนี้นะผมโอ้โหแวมไพร์ก็อยากได้ตัวของลูเดียสโอ้โหเดนิสลดผลมะนาวมาแบบนี้ผมรู้ชะตากรรมเลยนะผมตัวต่อไปต้องเป็นเจ็ดดาวแน่นอนอ่านี่เลยตาม step เดิมๆนะผมถ้าออกตัวอันต้าหนึ่งตัวคือเจ็ดดาวออกรัวๆเลยโอ้โหซัลลี่กับสิงโตตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะผมตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้งานได้นะผมสำหรับมือใหม่ใครที่ไม่มีตัวชนตัวนี้ถือว่าใช้งานได้แต่ว่ามันแอบเป็นกลุ่ม skill ที่ทำลายพวกพ้องนิดนึงนะผมมาโอ้โหได้เป็นช่างทำหมวกมาได้เป็น gen ใหม่แต่ว่าตัวนี้มันเปราะบางมากๆนะผม combo ความสามารถไม่ค่อยดีโอ้โหแอลิสตัวนี้เก่ากึกเลยนะผมแต่ว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ผมผ่านหอคอยด่านหนึ่งร้อยแปดสิบได้นะผมถือว่าเป็นตัวที่เก่งเหมือนกันแหละแต่ว่าตัวที่ผมต้องการหรือว่าตัวหน้าตู้ของผมยังไม่ออกเลยนะผมอ่ะออกแค่ฟิตตัวเดียวตัวของลูเดียสยังไม่มาเลยนะผมอ่ะต้องมาแล้วแหละสำหรับตัวของลูเดียสบึงโคนนะผมอ่ะผมได้ฟิตมาสองตัวผมไม่รู้จะทำยังไงเลยนะผมตอนนี้แต่ที่แน่ๆผมต้องการตัวของลูเดียสนะผมลูเดียสคือตัวเดียวที่ผมต้องการมากๆนะผมตั้งแต่มันมารอบแรกแล้วนะผมที่ผมเปิดตามล่าแต่ก็ยังเปิดไม่ได้นะผมรอบนั้นคือผมเสียใจมากๆแต่ว่ารอบนี้มันมา rerun ให้เปิดผมก็อยากจะเก็บสะสมไว้ในสมุดสะสมนะผมมาโอ้โหแชมเปญ หลังจากเปิดได้กบอันต้าก็ได้แชมเปญต่อเลยนะผมมาโอ้โหได้เป็นนักมายากลหิมะโคนี่ตัวนี้สุ่มได้ใน stage พิเศษก็ได้นะผมไม่ต้องเอามาในตู้กาชาก็ได้โอ้โหได้เป็นมูลมายากลมาอีกแล้วเริ่มรู้สึกเกลือแล้วนะผมตอนนี้คือเริ่มรู้สึกเกลือขึ้นมาแล้วโอ้โหคิงแคปโอ้โหจบเลยจบเลยลูกเสือเมอรี่มาอีกโอ้โหคือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วนะผมครับลูกเสือเมอรี่โอ้โหลูกเสือเมอรี่ผมว่าสุดแล้วนะผมแต่ว่าเทพประยุทธ์สุดกว่านะผมครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ run วงการเกมมาอย่างยาวนานมากๆนะผมแล้วก็เป็นตัวที่ตามหลอกหลอนทุกๆ ไอ ดี เลยนะผมมาโอ้โหหมดแล้วเหลืออีกประมาณสามครั้งมา สามครั้งยันกล่องการันตีนะผมรอบนี้ผมจะเอาให้ได้นะผมสำหรับตัวของลูเดียสบึงโคนะผมมาเป็นตัวที่ผมต้องการมากๆเลยแหละสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้รู้สึกว่าผมไม่น่าจะได้เปิดเกียร์แล้วนะผมเพราะว่าลูเดียสตอนนี้มันออกยากมากๆนะผมคือยังไม่เห็นวี่แววของลูเดียสเลยนะผมอ่ะส่วนตัวผมนะผม ไอ ดี หลักผมมักจะเปิดได้ตัวคู่รองมากกว่าคู่เทพก็อาจจะได้ในบางรอบนะผมที่มันแบบล็อกจริงๆนะผมแต่ว่าถ้าเป็นบางรอบที่ผมตั้งใจเปิดนะผมแทบจะไม่เห็นวี่แววเลยโอ้โหหัวหน้ากะลาสีเรือฮัน เริ่มรู้สึกทำแม่งทำแม่งโอ้โหได้เป็นตัวมังกรคลามมูนนะผมตัวนี้คือผมยังไม่เปิด ตามล่าเลยนะผมตอนที่มันมาใหม่ๆนะผมคือผมข้ามไปแหละสำหรับเจ้าตัวนี้เพราะว่าความเก่งกาจแทบจะไม่มีด้วยซ้ำนะผมมาโอ้โหกบเจ็ดดาวตะกี้กบอันต้ารอบนี้กบเจ็ดดาวมาอีกแล้ว โอ้โหได้บาวช็อตเค้กจบเลยแบบนี้ตัวครบรอบสามปีนะผมมาโอ้โหครูฝึกทหารตัวเก่าเลยนะผมมาขอหน่อยโอ้โหแดเนียลผู้อัญเชิญน้ำแข็งโอ้โหหมดแล้วรอบนี้ เดี๋ยวผมขอสลับไปเปิดตู้ล่างหน่อยละกันเผื่อจะออกตัวของลิเนียแอนด์เพอร์เซนานะผมมา เหลือประมาณอีกสองครั้งอ่ะผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมแต่ว่าผมก็หวังอยู่นะผมว่าผมอยากจะเปิดให้ได้ในการันตีกล่องที่หนึ่งนะผมผมไม่อยากไปกล่องที่สองนะผมโอ้โหลูกเสือเมอรี่ผมขอลูเดียสได้ไหมลูเดียสโอ้โหลูเดียสไม่ออกเลยลูเดียสยิ้มแฉ่งเนอะแล้วนะผมตอนนี้ไม่ออกเลยโอ้โหออกแต่ตัวง่อยๆทั้งนั้นเลยนะผมตอนนี้ผมเห็นแต่แบบ rate เจ็ดดาวแตกมากๆนะผมอ่ะแอลิสใหม่ตัวหนึ่งเอาไปย่อยเลยโอ้โหอัศวิน ได้ไหมโอ้โหแดนโอ้โหผมน่าจะขอมากเกินไปนะผมแดนเลยแจกใบแดงผมเลยนะผมตอนนี้ได้หรือเปล่าโอ้โหหมดเลยนะผมรอบนี้คือเกลือหนักมากๆอ่ะเหลืออีกสี่ร้อย ruby เดี๋ยวเรากลับไปที่ตู้เพิ่มโอกาสละกันนะผมมาขอให้ได้ลูเดียสหน่อยเถอะตอนนี้ผมหวังแค่ลูเดียสนะผมอ่ะผมต้องการตัวนี้มากๆ ขอให้ได้หน่อยเถอะลูเดียสผมต้องการมากๆผมมาขอลูเดียสหน่อยเถอะ ไอ ดี นี้ผมขอลูเดียสหน่อยได้ไหมโอ้โหโรบินฮูดตัวเขียวเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ชุดนักเรียนลานโนนมมาโอ้โหลูกเสือเมอรี่คนละชุดเลยนะผมตะกี้นายพรานรอบนี้เป็นลูกเสือโอ้โหรอบนี้มาตีมแบบโอ้โหฉีกเลยนะผมฤดูร้อนของแท้โอ้โหแดเนียลแดเนียลผู้อัญเชิญสายฟ้าขอหน่อยได้ไหมขอเป็นลูเดียสบึงโคนะผมมาโอ้โหได้เป็นเลื่อยน้ำแข็งเอาโห โอ้โหแดนเดนิสโอ้โหจบเลยนะผมรอบนี้คือเกลือหนักมากๆอ่ะบาวนี่นักสะสมมาอีก หมดหรือเปล่าอ่ะหมดแล้วนะผมรอบนี้ก็เปิดไปประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ruby นะผมตอนนี้เหลือยังอ่าเหลือการันตีอยู่นะผมตอนนี้ยังเหลือการันตีอยู่เดี๋ยวเรามาลุ้นการันตีกันว่าผมจะได้ลูเดียสหรือเปล่านะผมมา มาลุ้นกันที่กล่องการันตีแล้วกันผมจะให้กระโดดสักประมาณสามครั้งนะผมมาหนึ่งครั้งนะผมมา หนึ่งครั้งแล้วสองครั้ง ดุกดิกอีกครั้งหนึ่งสามครั้งมาลูเดียสขอลูเดียสโอ้โหฟิตโอ้โห ตัวฟิตไปอีกแล้วโอ้โหจบเลยทำไอดีนี้มีแววว่าผมต้องทำฟิตเป็นร่างเก้าดาว max P ร้อยแน่นอนผมคือผมได้ฟิตมาสามตัวแล้วผมไอดีนี้ผมตามล่าลูเดียสแต่ได้ฟิตมาแบบรัวๆเลยนะผมอ่ะผมต้องการตัวของลูเดียสมากๆแต่ว่าดันได้ฟิตมาอีกแล้วนะผมโอ้โหเกลือหนักมากๆไอดีหลักของผมคือ ไอ ดี นี้ผมทุ่มทุนจริงๆเนอะมาคลิปนี้ก็ไม่ต่ำกว่าหลักพันแหละสำหรับคลิปนี้เนอะแต่ว่าก็ไม่ได้ลูเดียสอย่างที่ผมต้องการนะผมถ้าผมต้องการลูเดียสผมว่าน่าจะยันแบบ การันตีแบบ เก้าพัน ruby เลยนะผมอันนั้นน่าจะสูงเกินไปนะผมผมไม่น่าจะไปถึงนะผมอ่ะก็โอ้โหผมรู้สึก fail เลยนะผมตอนนี้ถ้าอยากจะเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเปิดอีกประมาณอีก สองพัน กว่า ruby นะผมอ่ะผมว่าน่าจะกินงบไปค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะผมอ่ะก็พอประมาณนี้ก่อนละกันค่อยแบบมาเปิดกันต่อนะผมถ้ามันมีลูเดียสมาอีกรอบนึงผมก็อยากจะเปิดให้ได้นะผมก็คลิปนี้ถือว่าเปิดได้ตัวของฟิตมาละกันฟิตคือผมได้เยอะมากๆนะผมเดี๋ยวผมให้ดูละกันว่าผมได้ฟิตตัวไหนมาบ้างนะผมอ่ะตัวแรกคือฟิตตัวนี้ ตัวที่สองคือฟิตที่ผมเพิ่งเปิดได้นะผมโอ้โหคือ ไอ ดี ผมน่าจะล็อกฟิตแหละผมดูทรงแล้วนะผมตั้งแต่ผมเปิดได้คือได้แต่ฟิตเลยนะผมอ่ะฟิตมาสองตัวแล้วนะผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาฟิตร่าง hyper มาด้วยละกันเอามาตั้งเป็นทีมเลยนะผมตอนนี้ โอ้โหผมรู้สึกแบบท้อมากๆนะผมตอนนี้คือรู้สึกแบบใจไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วนะผมนี่โอ้โหฟิตสามตัวแถมยังไม่พอป้อมก็ยังเป็นฟิตอีกนะผมอ่ะโอ้โหฟิตสี่ตัวเลยนะผมตอนนี้ ไอ ดี หลักของผมก็อย่างที่เห็นกันไปนะผมว่าเปิดยันการันตีนะผมลูเดียสที่ผมอยากได้ไม่เห็นมีแววเลยนะผมโอ้โหรู้สึก fail เหมือนกันแหละแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวค่อยแบบมาเปิดกันต่อละกันถ้ามีงบต่อเดี๋ยวผมก็จะมาจัดต่อเลยนะผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ส่วนใครที่ยังตามล่าโคลาโบในรอบนี้อยู่และอยากจะเติม ruby นะผมผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าห้าปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจในระบบ iOS ก็สามารถทักแชทเข้าไป สอบถาม rate ราคาแล้วก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยนะผมลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ